สวัสดีครับ จากร้านโทรศัพท์มารวยโมบายวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าในเรื่องของ iCloud นะครับ iCloud คืออะไรนะครับ iCloud เป็นยังไงนะครับนี่ไงเครื่อง iCloud นะครับนี่คือเครื่องติด iCloud นะครับ iCloud ก็คือ Hello นะครับติด iCloud ไม่ใช่มีแค่หน้านี้นะมีตั้งหลายแบบนะครับมีตั้งหลายแบบนี้ตั้งแต่เปิดติดใช้ได้นะครับเปิดติดใช้ได้หมดนะครับเล่นได้นะครับ เปิดติดใช้ได้หมดเล่นได้เด้ง iCloud นะครับหรือ ล็อกไปเลยนะครับล็อกแบบนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องติด iCloud ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายแต่ละตัวนะครับว่าการติด iCloud ของแต่ละตัวเป็นยังไง แล้วก็เวลามาเนี่ยเราจะเช็คได้ยังไงนะครับจะอธิบายเป็นตอนๆให้นะครับเพื่อความสะดวกในการรับชมนะครับไปดูกันเลย สวัสดีครับจากร้านโทรศัพท์มารวยโมบายนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมจะสอนดูตัวนี้นะครับไม่ให้ใช้ iPhone ว่าติด iCloud หรือเปล่านะครับสอนวิธีการเช็คแล้วว่าเช็ค iCloud ได้ยังไงนะครับอ่านะครับถ้าเป็นหน้าอย่างเงี้ยต้องเช็คก่อนนะนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าสวัสดีเนี่ยแค่เรากดไปเราก็รู้ละนะครับถ้าเป็นหน้าสวัสดีเรากดไปสุดทางเราก็รู้ละนะครับว่าติด iCloud หรือเปล่านะครับ ก็ก็จะขึ้นแล้วนะครับอ่าคราวนี้ตัวที่สามที่จะเจอกันบ่อยนะครับที่จะเจอกันเยอะนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นหน้าใช้งานได้ตามปกติ นะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับใช้ได้หมดเลยแต่ติด iCloud จำรหัสไม่ได้นะครับอ่านะครับ แบบนี้นะครับก็จะมี iCloud นะครับ ลูกค้าก็ไม่สามารถโหลดแอปได้จาก ไอ ดี ตัวนี้นะ ไอ ดี ที่เด้งเนี่ย แต่มีวิธีการแก้ไขนะครับแค่ต้องการโหลดแอปเนี่ยเราก็เปลี่ยน Apple ไอ ดี แค่นั้นเอง เปลี่ยน Apple ไอ ดี ที่จะโหลดนะครับก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี นี้นะครับก็ไปสร้าง ไอ ดี ใหม่ โหลดในช่อง Store แค่นั้นเองนะครับผมเคยสอนแล้วนะครับ แล้วแบบนี้ก็คือติด iCloud เหมือนกันจำรหัสไม่ได้ส่วนตัวนี้ ไม่ขึ้นช่อง iCloud เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นนะ แต่เป็น iCloud ฝังนะครับไม่ขึ้นแต่ก็อยู่ในเครื่องนะครับ อาจจะโดนบายพาสมานะครับอาจจะนะครับ ทำการล็อกเอาท์ไม่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับ เสียบเข้าไปนะครับเหมือนเดิมนะครับใช้โปรแกรม iTunes นะครับ iTunes ก็เลื่อนขึ้นไปนะครับไปดูตัวโปรแกรม iTunes กันนะครับ เราก็ไม่ต้องอัปเดตนะครับเชื่อมเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เจอ serial number แล้วนะครับทุกอย่างยึดจาก serial number นะครับ หลายคนทักมาบอกใช้ อี เอ็ม ไอ ได้ไหมจากถาดซิมมันไม่ชัวร์นะครับ อี เอ็ม ไอ จากถาดซิมไม่ชัวร์นะครับบางทีเปลี่ยนมาก็ไม่รู้นะครับอ่าแล้วก็คลิกขวานะครับเหมือนเดิม copy นะครับก็ไปตัวโปรแกรมพระเอกเรานะครับก็คือเว็บไซต์ iUnlocker นะครับก็ไปเช็คเหมือนเดิมนะครับ นะครับเช็คเพื่อให้รู้ว่าติด iCloud ไหมนะครับ อ่านะครับก็ วางไป serial number นะครับ ทั้งๆทที่เราเห็นว่าไม่มี iCloud ในเครื่องนะครับ เราต้องเช็คทุกครั้งนะครับเห็นไหมครับเครื่องนี้มี iCloud สถานะ lost อีกต่างหากนะครับหมายความว่าเครื่องนี้ถูก bypass มานะครับเหมือนคลิปที่แล้วที่แจ้งไว้นะครับก็คือ bypass นะครับ bypass ตัวนี้ bypass แบบโทรได้ด้วยนะครับใส่ซิมมีขึ้นสัญญาณตามปกติใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเดินถือมาเนี่ยไม่รู้เลยว่าติด iCloud นะครับ ต้องเช็ค อี เอ็ม ไอ อย่างเดียวนะครับแบบนี้การแก้ไขนะครับการแก้ไข ก็จะเป็นการค้นหารหัสที่อยู่ในเครื่องนะครับวิธีการก็ซับซ้อนนะครับ เริ่มจากการดูดดูดโปรแกรมดูดไฟล์ทั้งหมดนะครับเอาเข้าไปค้นหาใช้โปรแกรมค้นหานะครับถ้าไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องส่งไฟล์นี้ไปให้ทางเซิร์ฟเวอร์ที่เขารับทำนะครับ เขาจะมีโปรแกรมในการค้นหาอีก พยายามค้นหารหัสนะครับ ค้นหารหัส ให้ใช้ได้นะครับ คราวนี้มันจะมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งสำหรับเครื่องนี้นะเครื่องนี้ก็คือจบแล้วนะ ติด iCloud นะ เป็นบายพาสโทรได้จบ เงื่อนไขของการค้นหาที่จะเจอนะครับ ต้องเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ตัว iCloud นะครับ แล้วไปที่ช่องคำว่า iCloud นะครับ ถ้าตรงนี้หลอดไม่ขึ้น อย่างที่แจ้งไปคลิปที่แล้ว Apple เขาให้เราใช้พื้นที่ฟรีห้ากิกนะครับห้ากิก เขาจะอัปโหลดรูปภาพเราขึ้นไปในพื้นที่ฟรีห้ากิก ถ้าหลอดไม่ขึ้นหมายความว่ามีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เครื่องเราเชื่อมกับเซิร์ฟเวอร์ฟรีไม่ได้นะครับ ถึงเราค้นหาเจอรหัสในนี้แล้ว ก็แก้ไขไม่ได้ เพราะมันเชื่อมไม่ได้นะครับ รหัสเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แบบนี้การจะปลด iCloud ก็ยากขึ้นมากนะครับ ก็ ปลดด้วยตัวเราเองนะ อันนี้คือความหมายคือปลดด้วยตัวเราเองนะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับ ก็ถ้าเป็นเจ้าของเครื่องจริงๆนะครับ สามารถติดต่อศูนย์ Apple ได้นะครับ ก็ยื่นเรื่องไปนะครับ ก็จะมีในเรื่องของเอกสารนะครับ ติดต่อที่ศูนย์ Apple นะครับ เขาก็จะขอเอกสารการยืนยันเป็นเจ้าของเครื่อง คราวนี้เขาก็ปลดให้ครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของเครื่องจริงๆมีเอกสารนะ แต่ถ้าไม่ใช่เจ้าของเครื่องนะครับ ซื้อต่อเข้ามา เขามาจำนำนะครับ เขาเอามาขายให้ถูกๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เจ้าของเครื่อง การปลดด้วยตัวเราเอง หรือปลดที่ร้าน ก็จะเป็นการค้นหารหัสนะครับ นะครับ ก็จะเป็น สาม ตัวอย่างที่สอนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ติดหน้าสวัสดีนะครับ ติดหน้า ใส่รหัสนะครับ แล้วก็ติดเข้าใช้งานได้นะครับ ก็วิธีการต่างกันนะครับ ที่ร้านมารวยนะครับ รับทำนะครับ ทุกทุกหน้านะครับ ยกเว้นเครื่องแจ้งหายต้องคุยกันก่อนนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ สามารถแก้ไขได้ไหมส่วนใหญ่ที่ร้านจะไม่รับทำเครื่องแจ้งหายนะครับ ซึ่งแจ้งหายคือเจ้าของสั่งล็อก เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ ตามขึ้นมานะครับ ต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดอย่างเดียว เปลี่ยนเมนบอร์ดคือเหมือน เปลี่ยนตัวเครื่องนะครับ เปลี่ยนเมนบอร์ดด้านในก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ เราใช้แค่โครงของตัวเดิมนะครับ เมนบอร์ดด้านในใช้เมนบอร์ดใหม่ แบบนี้จะช่วยได้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ถูกใจคลิปนี้นะครับ มีคำถามนะครับ พิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์ ถูกใจชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แชร์ให้เพื่อนเรารู้นะครับ เวลาเราเจอเราจะสามารถ ตอบได้นะครับ ว่าเครื่องเราณเวลานี้ติด iCloud อยู่ในหมวดไหนหน้าไหน ติดยังไงวิธีการแก้ไขแก้ไขยังไงนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะพยายามสอนการแก้ไข iCloud การปลด iCloud นะครับ ก็โอเคนะครับ ยังไงก็ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ